รัฐบาลห่วงใย ประชาชนสนับสนุนน้ำเพื่อการเกษตรไม้ผลและน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภค แล้งนี้ต้องรอดนะครับโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคหนึ่งกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ครับอันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ ครับแล้งนี้ต้องรอดครับ อ๋อ <laughs> นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ผลไม้ในสวนนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยมะม่วงนะครับ ซึ่งในสวนนี้เองนะครับมีส้มโอด้วยใช่ไหมครับมีส้มโอมะม่วงนะครับ อันนี้มอบให้ท่านประธานนะครับขอบคุณครับ <laughs> ครับมันมีป้ายนี่ครับอันนี้จะเป็นศูนย์ปฏิบัติการนะครับ ป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับสนับสนุนน้ำเพื่อการเกษตรในการแก้ไขปัญหา ไม้ผลเสี่ยงยืนต้นตายนะครับในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับ ท่านประธานของเราก็คือท่านรองสิทธิชัยนะครับจินดาหลวงเป็นประธานนะครับ ขอบคุณครับ